ลิปนี้เป็นคลิปสอนการใช้งานแอป trade เอ็ม ที โฟร์ หรือว่า MetaTrader โฟร์ ในระบบมือถือของ Android นั่นเองนะคะ Android เนี่ยก็คือพวก Vivo Oppo Huawei Samsung ต่างๆ ที่ไม่ใช่ iPhone นั่นเองนะคะ ให้ดูคลิปนี้นะอ่ะอย่างแรกเลยนะคะ เราเข้าไปที่แอป เอ็ม ที โฟร์ นะคะ พอเราเข้ามาที่แอปแล้วนะคะ ให้มากดขีดสามขีดมุมบนซ้าย ขีดสามขีดมุมบนซ้าย กดลงไปหนึ่งครั้งนะคะ กดเสร็จแล้วเราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เรากดคำว่าจัดการบัญชี หรือใครที่ไม่เคยเปิดพอร์ต demo หรือไม่เคยเอ่อล็อกอินพอร์ตจริงเลยเนี่ย ให้ กดคำว่าเริ่มต้นนะคะ มันจะขึ้นคำว่าเริ่มต้น ถ้าเราไม่มีพอร์ตเลย มันจะขึ้นคำว่าเริ่มต้นนะคะ ให้กดไปบริเวณที่ L วงนะ ก็คือจัดการบัญชีหรือว่าเริ่มต้นนั่นเอง กดไปแล้วให้มากดรูปบวกนะคะ อันนี้คือวิธีการเปิดพอร์ต demo เอาไว้ทดลองเทรดนั่นเองนะคะ หน้านี้ใครว่างเปล่าไม่ขึ้นแบบ L ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเราไม่เคยเปิดพอร์ตอะเรามาเปิดพอร์ต demo เอาไว้ทดลองเทรดกันหรือว่าฝึกเทรดกันนะคะ กดไปที่รูปบวกมุมบนขวาหนึ่งครั้ง อ่ะแล้วกดคำว่าเปิดบัญชีทดลองนะคะ กดคำว่าเปิดบัญชีทดลอง กดลงไปเลยหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนใครที่ล็อกอินพอร์ตจริง ใครที่มีพอร์ตอยู่แล้ว ให้กดคำว่าลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่นะคะอ่ะเรากดเปิดบัญชีทดลองเลย กดลงไปหนึ่งครั้งแล้วให้มากดตรงคำว่าค้นหาโบรกเกอร์หรือว่าสัญลักษณ์รูปแว่นขยายกดลงไปหนึ่งครั้ง แล้วพิมพ์ชื่อโบรกเกอร์ Lion ได้เลยนะคะอ่ะ L I O N B R O อ่ะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พิมพ์ตามนี้นะ แล้วก็เลือก Lion Broker Limited ขีด Demo ให้เลือกอันที่ L วงนะคะ เลือกแบบนี้เลยนะ อย่าไปเลือกอันอื่นนะคะอ่ะเลือกอันนี้ได้เลย กดลงไปหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ข้อมูลส่วนตัวให้ใส่ไปได้เลย ชื่อโทรศัพท์อีเมลใส่ไปได้เลยนะคะ ส่วนเงินฝากตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะเอาเงินในพอร์ตทดลองเนี่ย เอาไว้ฝึกเทรดเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะ แนะนำให้เลือกที่ใกล้เคียงกับพอร์ตของเราพอร์ตจริงที่เราจะเทรดจริงนั่นเอง มันจะได้ดูเสมือนจริงนั่นเองนะคะ เวลาเราทดลองเทรดหรือฝึกเทรดนะอ่ะแอลเลือกเป็น หนึ่งหมื่น นะคะ อ่า พอเราใส่ข้อมูลส่วนตัวเลือกเงินฝากเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดคำว่าสร้างบัญชีด้านล่าง กดคำว่าสร้างบัญชี กดลงไปหนึ่งครั้ง เจอหน้านี้ให้กดคำว่าพร้อมด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะยืนยันให้เราเปิดพอร์ต demo นั่นเอง กดพร้อม อ่า พอขึ้นมาหน้านี้แสดงว่าเราเปิดพอร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้คือวิธีการเปิดบัญชีทดลองนะ ต่อไป